โอ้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 แม่งมาทั้งซอมบี้ทั้ง creeper เลยเออ มึงยกตะคูนมาเลยไหมเนี่ยสัตว์เอ้ย ปิดแม่ง เออ วายไม่ได้แดกหรอกวายอู้ เฮ้ยดึงยาย แหละใส่ตูดใส่ตูดฮ่า เฮ้ยยายกูข้ามได้สัตว์เอ้ย แหละแผลแผล เฮ้ยกูเกลียดมึงจริงเลย ประชุมแล้วพวกเจ้าประชุมประชุมประชุม อ่า อ่าต้องทำอย่างนี้อืม เอ๊ะนายไม่ทำนั้นนะไปนู่นเอามันฉันไปทางนี้เองอืม เอออ่านายทำอย่างนั้นอืมได้ จัดไป เฮ้ยเมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ย อะโอ้ยมันมาอีกแล้วกูลำเบื่อจริงๆเลยเฮ้ย พาตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรอะ ฮะ หายเฮ้ยเหี้ยอู้ตัวสีฟ้าด้วยอู้ อืมอู้ อู้ ตายซะไอสัตว์ แท็กหน่อย อืม